เอ้ย
ไปหลบตรงตรงต้นไม้
ไซเลน Siren Head มันวิ่งเร็วกว่าคนอีก
ฮัลโหลก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง You Story กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
เกม SCP นะครับ วันนี้เราจะมา SCP นะครับ วันนี้เรามาอยู่ map map Roblox แต่ว่าเรามาเล่น map ประตูจอมขมวดนะครับ วันนี้เราจะมาดู SCP SCP ว่า SCP มันจะเป็นยังไงครับไปลองกันเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วหนูก็จะพาไปดูนะคะว่ารถไฟจอมเขมือบเนี่ยมันจะมีฟันหลาย
ไม่ใช่รถไฟจอมขมวดประตูจอมขมวด
เออ มันเป็นแมปประตูจอมเขมือบนะครับ
ประตูจอมเขมือบมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ
ไป ครับเลยวัน
เราก็จะเริ่มกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีไฟฉายหนึ่งอันเราก็ไม่เคยเล่น
เผื่อมือนะครับถ้าใคร
ใช่ เผื่อมืด
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไง ประตูจอมเขมือบเหรอเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วยังไงอ่ะ
เข้าไป
เข้าไปแล้วเป็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยตกมาแค่เนี้ย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเอาเดี๋ยวมันก็ค่อยๆ
เฮ้ยมันกำลังแดงหน้าเรากำลังแดง
เนี่ยเหรอเราเราก็จะตายอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่ายังไง
ใช่แล้วถ้าเราถ้าเนี่ยเลือดลดเลยเลือดลด
อ๋อ
มีสีแดงมาด้วยเนี่ย ตรงตัวเราเป็นสี
เราก็ตกลงมากับเพื่อนสองคน
หนึ่งคน
ก็นี่ไงเพื่อนสองเราคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เป็นสองคน แล้วทำไงก็รอให้มันตายอะเหรอ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยเพื่อนตกมาแล้ว
นายก็ตกมาเหมือนกันเหรอเนี่ย
เอ้ยใส่ชุดเหมือนกันเลยเราเป็นฝาแฝดนี่นาฮ่าฮ่า
แต่ว่าไม่ใส่หมวกแต่ว่าไม่ใส่หมวกไม่ใส่หมวกคนนี้ไม่ใส่หมวก
เฮ้ย อ๋อ เราใส่หมวก อุ้ย ตายแล้วตายแล้วครับท่านผู้ชม
ลาก่อน
อยากไปดูรถไฟจอมเขมือบจังอยากไปดู SCP อันอื่นจังเราไปเข้าตรงนี้เพราะมันจะเจออีก อันนึงเราจะเข้า SCP อัน Siren Head แล้ว เราเข้า SCP กับ Siren Head แล้ว
อันนี้เราจะไป Siren Head หรอเนี่ย แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ชั้น
ไปเนี่ยตรงไปตรงนี้แหละไปตรงนี้ไปตรงนี้
แรก
เราจะไปดู Siren Head กันนะครับทุกคน
เด้อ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเร็ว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 อุ้ย
โอ้ มีกรงเก็บสองมันเป็นแบบว่าสอง
โอ้โห ดูเสียงสิครับ อุ้ย เห็นขามันแล้วเนี่ยเฮ้ย อยู่หน้าประตูเลย
เราลองเข้าไปดูสิ
ไป ลุยครับท่านผู้ชม
ไปหลบต้นไม้เพราะหนู
อุ้ยโอ้โหตัว
หนูเคยเล่นหนูเคยเล่น
ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้โห
เดี๋ยวหนูพูดเองเดี๋ยวหนูพูดเองตอนนั้นน่ะหนูเล่นเออใส่เทสนี่แหละแล้วหนูก็ไปหลบต้นไม้แล้วมันก็เข้าไหลต้นไม้ไม่ได้เลย
อ่านะครับโอ้โหอันนี้คือ Siren Head ดูมันเดินสิเฮ้ยมันเดินยังไงทำไมมันเดินแบบนั้นล่ะ
มันเหมือนรอยวิญญาณ
โอ้ย เราจะวิ่งหนีทันไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ย
แล้วก็แล้วก็
ช่วยด้วย
เราต้องหลบต้นไม้
อ๋อเราต้องหลบหลังต้นไม้เหรอ
ใช่เมื่อตรงนี้แหละตรงนี้มันถึงขึ้นมาไม่ได้
อ๋อโอเค อ่ะโอ้ จริงๆด้วย เราต้องหลบหลังต้นไม้นะครับท่านผู้ชม โอ้ย Siren Head มีอะไรเนี่ยสองหัวเหรอ
จับหัว
ไม่ Siren Head มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ลูกหัวทูหัว
อ่ะอ่ะมาทางนี้นะทางนี้
ทูหัว
แน่จริงก็มาจับฉันสิแน่จริงก็มาจับฉันเอ้ย
ไปหลบตรงตรงต้นไม้
Siren Siren Head มันวิ่งเร็วกว่าคนอีก
ไหนอ่ะคนวิ่งเร็วกว่านะดูดิ เห็นไหม
ไม่ถ้า Siren Head ของจริงมันวิ่งเร็วกว่า
ของจริงอ่ะ ของเนี่ยต้องหลบหลังต้นไม้ถึงมัน ไม่
หลบหลังต้นไม้แล้วทำไมมันยังตามเรามาอีก
ไม่ลองหลบหลบหลังต้นไม้แล้วก็
เฮ้ย
โอ้ยลองดูก่อน
ก็หลบแล้วอ่ะเฮ้ยวิ่งวิ่งก็ได้แล้วช่วยด้วย
ก็ต้องหยุดตรงนี้
อ่ะ อ่ะโอเคเราจะหลบ
ลองดูนะหนูต้องจริงๆ
เราจะหลบหลังต้นไม้นะครับว่าจะรอดหรือเปล่า หุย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 
แป๊บนึงนะ
หุย จะรอดไหมเนี่ย รอดไหมครับท่านผู้ชม
เนี่ย
หุย
เนี่ยมันอยู่ตรงต้นไม้
Siren Head ก็อยู่บนหัวเรานะครับตอนนี้โอ้ยอยู่บนต้นไม้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
หนูหลบใจต้นไม้แล้วมันก็ปีนมันกินหนูไม่ได้เลย เพื่อนมารอช่วยละ
แล้วทำยังไงดีเนี่ย
เจ๋งไหมล่ะ
อ่ะเราปิดเราปิดไฟฉายละ เราปิดไฟฉายละ
เรียกมัน
แล้วทำยังไงอ่ะ
เอาก็วิ่งหนีสิ
แค่นี้เองเหรอโอ้โห กระจอกมากเลยครับอุ้ยตามเราอีกแล้ว
มันมันมันไม่ได้กิน
เฮ้ยทำไมมันเดินอย่างนั้นอ่ะเฮ้ย
มันหิวมันหิว
โอ้ยโอ้ยทำไมเดินเอียงเอียงงั้นน่ะ
มันหิว
หุย ทำไม Siren Head เดินแบบนั้นนะครับ
<laughs> ข้าวอีกด้านหนึ่งมันจม เอาอีก
อ่าดูเพื่อนเราทำอะไรอ่ะเฮ้ย
มันมันยืนข้างเดียว
เพื่อนเราตายแน่เลยครับ
ไปแมปเอาบ้าไปแมปอื่นได้ละอยากดูแมปอื่นเป็นเฮด เป็นเฮดเสร็จแล้วค่ะ
เอาประตูเปิดหน่อยแล้วประตูเปิดหน่อยอ้าวประตูไม่เปิดทำไงดีอ่ะ
ก็เออเปิดแล้วก็ต้องใช้การ์ดแล้วก็กดที่มันมีรูตรงนี้
เย่ โอเคครับเราก็รอดกันแล้วนะครับทุกคน
ถ้าถ้าจะเปิดก็ต้องกดตอนนั้นเอาการ์ดมากดตรงนี้เนี่ย
กดตรงนี้เหรอ
ใช่
แล้วถ้าเราจะไปดูตัวอื่นมีอะไรให้เราดูไหม
เฮ้ยทางนี้แหละประตู ทาง
ไม่มี
ทางนี้ลองดูลองดูเชื่อเขา
หืมไปไหนเนี่ย
เชื่อเขา ไปแบบอื่นหนอนสะพาน
หุย SCP หนอนอะไรนะ
หนอนสะพาน
ของสะพาน
หุยหนอนสะพานนะครับ เราจะไปดูอุ้ย
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
เราไปดูหนอนสะพานกันทุกคนเอ้าทำไมกลับมาที่เดิม
ไม่มาแบบหนอนสะพาน
อันนี้ก็กลับมาที่เดิมนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นี่
เนี่ยดูสิดูสิหนอนสะพาน
อ๋อแล้วเราจะไปดูหนอนสะพานกันนะ
เร็ว เออต้องเปิด
อุ้ยมืดมากเลยครับ
เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟ
ไหนหนอนสะพานอยู่ไหน
นั่นไงอยู่ข้างบนนั้นอะ
จ๊ะเอ๋
นั่นไงมานั่นไงหนอนหนอนสะพานหนอนสะพานหนอนสะพาน
อุ้ย ไอ้อะไรอ่ะอุ้ยอ่ะ หนอนสะพานทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยอุ้ย
ก็มา
ทุกคนตายเลย
มันโหดมากทุกคน
หนอนหนอนสะพานมันโหดมากเลย
อ้าวแล้วเรามาเกิดอะไรตรงเนี้ย
ก็ อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
อ๋อโอเคมาแล้วครับ
อ๋อเราติดปลั๊กอยู่ข้างบนไงเราติด
เดี๋ยวเราไปดูหนอนสะพานใหม่นะเมื่อกี้นี้เรา หนีไม่ทันเดี๋ยวเราไปกับเพื่อน รอบนี้เรามีเพื่อนไปกัน ทั้งหมดสามคนนะครับ
มันไม่ฆ่าเราหรอกเพราะว่ามันต้องฆ่า
อ่ะ โอเคเอ้าโอ้โหมาถึงก็ตายเลยครับ
อ้าว
ไปแมปอื่นกันนะครับ
โอเคเราจะไปแมปอื่น
นี่ห้องห้องนี้
แบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก
อ่ะไปห้องนี้แล้วกันไปห้องนี้
อ้าว
ห้องนี้มีอะไร
รอ แล้วก็รอ
มันไปไม่ได้อ้าวไปได้ไปได้ไปได้
มาแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ SCP The Ranger อะไรก็ไม่รู้ SCP ศูนย์สี่เก้านะครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เราต้องใช้การ์ดใช่ไหม
อุ้ย
เป็นใย
อุ้ยได้ยินเสียงด้วยอ๋อนี่ไง อะไรอ่ะเฮ้ยหน้าตาตลกจังเลยอ่ะ
ตัวล่อมันเป็นตัวล่อ
ไหนขอดูหน่อยอุ้ย น่ากลัวมากเลยดูสิ
ข้างในนั้นน่ากลัวมาก
โอเคเราไปดูมัน เราไปดูกันดีกว่าครับ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เนี่ย
เอ้ยเอ้ยหนูรู้แล้วกดสวิตช์ตรงนี้
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้แค่ให้เข้ามาดูเฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็ไปดูอันอื่นกันดีกว่าครับ หมดยัง
ยังไม่หมด
เฮ้ย ทำไมไป SCP
หนอนสะพาน
หนอนสะพานอีกแล้วเหรอ
ก็มันกลับมาหนอนสะพานไปทางนี้หนูรู้ว่ามันมีแบบอื่นอยู่
นี่ไง
เออทางทางทางนี้
เราจะเข้าประตูไหนกันดี
ทางนี้แหละ
ประตูนี้ชิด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 
โอเคประตูนี้นะประตูนี้นะ
เออ
SCP อะไรเนี่ย
อุ้ย SCP
มาคอยาว
หมาคอยาว
มันไม่ทำร้าย ถ้าสมมติถ้าสมมติเรื่องจริงๆมันจะไม่ทำร้ายมันจะต่อสู้กับ SCP
Siren Head อุ้ย
อุ้ย ขอสีประตูไอ้
เราจะไปประตูไหน
เซนเฮดเซนเฮดไปชิดไหนชิดไหนชิดไหน
ตูนะเหมือนเดิม
ไซ เรนเฮด
Siren Head Siren Head ตัวใหม่เหรอ หกเจ็ดอะไรหกเจ็ดแปดเก้า โอ้โห ทำไมคนเยอะจังเลยครับท่านผู้ชม
ไม่เอ็ด
โอ้ไอเซ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราตามเพื่อนกันไปอุ้ยไปไม่ได้ เปิดหน่อยเพื่อน
เรนเฮด
เปิดหน่อยเพื่อน โอเค อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
หลับตามั้งเมื่อกี้เราหลับตามั้ง เฮ้ยมา
รอด้วย โอ้ย เข้าไม่ได้
ทุกคนเหมือนว่าประตูมันจะกว้างกว่าใครอีกนะ ไอประตูอะไร
ป๊าป๊า
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ป๊าป๊าลองไป SCP อื่นสิ
โอเค นี่เรามาหาเพื่อนละ
ป๊าป๊าทำไมต้องไป siren head อีกแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวเราก็มาสำรวจกันนะครับ ว่า
อันแบบนี้มันมีที่สำรวจหลายอันเลย
สำรวจเยอะมากเลย อืม
นี่มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปม้าคอยาวเหมือนเดิมกันนะคะเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้เข้าไปเนาะ
ใช่ครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ป๊าป๊า
คือเดี๋ยวถ้าถ้าหมดมันก็จะกระพริบ
ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
พออันนี้หมดขีดหมดมันก็จะกระพริบ
ไหนม้าคอยาวไม่เห็นจะมีเลย
นั่นนี่มาคอยาวอยู่ตรงนี้
ไหนม้าคอยาวอุ้ยม้าคอยาว
อุ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ม้าคอยาวอันนี้เป็นงู
อุ้ย อันนี้เหรอที่จะพามา
มาคอยาว
งู
มาคอยาว
ม้าคอยาวจริงๆด้วยทุกคน มันไม่ มันไม่ดุร้ายนะ มันเป็นเพื่อนเรา
มันไม่มันจะทำ
เนี่ย
SCP คนอื่นมันไม่ทำร้ายมนุษย์
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ถ้าเรื่องจริงมันก็ไม่ทำร้ายมันจะทำร้ายแต่ SCP อื่น
สวัสดีเพื่อนม้าคอยาว มีผมด้วยนะน่ะ ดูดิ
ผม
มีผมสีดำด้วยล่ะ
ทำไมจบแค่ตรงไหน อันนี้เหรอ
โอ้ผมยาว เอ้ย ดูสิม้าคอยาวยาวมากเลยดูสิ ไม่เห็นตัวมันเลยอะ แสดงว่ามันมาจากบนฟ้านะครับ คอมันลงมาจากบนฟ้านะครับ เนี่ย แล้ว
พอมันทะลุ
โอ้โห แล้วมันก็ไปไหนไม่ได้หรอหรือไง
มันไปไหนไม่ได้เพราะมันมีแต่กรงขังไว้ มัน
โอเค เราก็จบคลิปกันเท่านี้นะครับ วันนี้เราก็พามาสำรวจ SCP มีทั้ง Siren Head มีทั้งม้าคอยาว แล้วก็หนอนสะพาน
สะพานแล้วก็ปะแล้วก็
แล้วก็ประตูจอมเขมือบนะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อะไรครับอีกตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ม้าคอยาวเหรอ
ไม่ใช่ไอตัวหน้าตัวดำอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็
มันเป็น SCP สี่ศูนย์เก้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก่อนที่จะจบไปหนูก็จะมาทายหนูก็จะมาบอกว่าถ้าใคร รู้ว่าเออไอตัวอันนั้นที่เราไปตอนนั้นอ่ะมันชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาทำใหม่นะ